ดูให้จบ แล้วจะรู้ว่าฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ 2 เท่า และคนโพสต์อาจติดคุกได้ รู้ยัง การโดนเอารูปหรือคลิปไปโพสต์ประจาน เราฟ้องเอาผิดตามกฎหมาย PDPA ได้นะครับ เพราะรูปของเราคือข้อมูลส่วนบุคคลที่กฎหมายคุ้มครอง แล้วเราเรียกร้องอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ อย่างแรก เราสามารถฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง และศาลอาจสั่งให้จ่ายค่าสินไหมทดแทนเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 2 เท่าของความเสียหายจริงครับ ยังไม่หมด คนโพสต์ยังมีโทษอาญาด้วย จำคุกสูงสุด 6 เดือน หรือปรับสูงสุด 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเจอแบบนี้ต้องทำยังไง รีบแคปจอ เก็บหลักฐาน แล้วไปแจ้งความที่โรงพัก หรือร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPC ได้เลยครับ คดีแบบนี้มีอายุความ 3 ปี นับจากวันที่เรารู้เรื่องนะครับ อย่าปล่อยให้คนทำผิดลอยนวล แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเคสเอารูปไปประจานกันบ้างไหม คิดว่ากฎหมาย PDPA แรงพอที่จะหยุดคนพวกนี้ได้หรือเปล่า คอมเมนต์มาแชร์กันครับ